นี่นะ ลูกเป็ดก็เริ่มจะโตแล้วนะครับผม นี่ตาลุงก็เอาข้าวมาป้อนนะทุกคน เฮียดอมีมาพึ่งนี่ นี่มา มี นี่ ลูกเป็ดก็มีหลายตัวเลยนะครับผม แม่ไก่ไม่รู้ว่าไม่ใช่ลูกตัวเองหรือเปล่านะทุกคน เพราะมันเป็นลูกเป็ดนะทุกคน ลูกเป็ดก็กำลังโตเลยนะทุกคน น่ารักมากๆ เลย ลูกเป็ดมีต้องหลายตัวนะ หนึ่งตัว สองตัว
Kimi, kimi.
ตาลุงบอกจะเก็บนอนแล้วนะ ลูกเป็ดกินข้าวเสร็จแล้ว
Kimi. Kimi.
คือแบบไก่ ดูตาลุงพูดกับแม่ไก่ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ก็สวัสดีพี่ๆ ลุงป้าน้าอา ทุกๆ คนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนันท้าพิสูจน์นะครับผมทุกคน ก็ในเย็นวันนี้นะทุกคน ผมเนี่ยได้เดินเข้ามาในหมู่บ้านนะครับผมทุกคน ผมเนี่ยจะมาหาตาลุงนะทุกคน เห็นว่าหญิงเพชรเล่าให้ผมฟังเนี่ยว่าตาลุงเนี่ยได้กลับตัวกลับใจกลับมาเป็นคนดีแล้วนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ ผมก็เลยแบบวันเนี้ยได้เดินทางมาคนเดียว แล้วก็จะมาพิสูจน์ด้วยตัวคนเดียวนะทุกคน วันเนี้ยทุกคนผมก็เลยแบบซื้อของมาฝากตาลุงด้วยนะทุกคน ผมก็ได้ซื้อนมกับขนมปังมาฝากนะครับผม นี่นะ เป็นขนมปังแล้วก็นมนะครับผม เพื่อให้ตาลุงกินนะทุกคน ก็ช่วงนี้เห็นตาลุงเนี่ยไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงสักเท่าไหร่นะทุกคน ผมก็เลยแบบอาสานะ ซื้อของมาฝากสักเล็กๆ น้อยๆ นะทุกคน เอางี้ทุกคน เพื่อไม่เสียเวลา ตอนนี้ก็เหมือนฝนเนี่ยจะมาอีกแล้วนะทุกคน เพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยวตอนเนี้ยผมจะขออนุญาตเดินทางก็เข้าไปหาตาลุงดีกว่านะ ไม่รู้ว่าตาลุงเนี่ยทำอะไรอยู่ตอนนี้นะทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าทุกคน ไปครับผม ทุกคน ไม่รู้จะเจอตาลุงหรือเปล่านะครับผม ก็วันนี้ก็ฝนก็ตกหนักมากเลยนะ ที่นี่ก็น้ำขึ้นแบบรวดเร็วมากเลย นี่ทุกคน ตาลุงก็ได้มาอาบน้ำบริเวณแถวนี้นะพี่ๆ ที่นี่ก็เป็นน้ำธรรมชาติ ไหลมาจากธรรมชาติโดยตรงเลยนะทุกคน แต่ตรงนี้มันจะมีตะไคร่น้ำอยู่นะ บรรยากาศที่นี่ก็ไม่รู้ฝนจะมาอีกหรือเปล่า เรารีบเดินทางไปหาตาลุงนะ ตาลุงทำอะไรวะทุกคน เฮ้ย อ๋อ ทุกคน ตาลุงสวัสดีครับ อ๋อ ทุกคน ตาลุงเลี้ยงเป็ดอยู่นะทุกคน พื้นเอบีนะ นี่ครับ
จับเลยวะ
มี นี่นะทุกคน
โอ้หมอ
ตาลุงมาเลี้ยงเป็ดนะทุกคน นี่ให้แม่ไก่ฟักไข่เป็ดออกมาเป็นตัวนะทุกคน ไม่รู้ว่าตาลุงคิดอะไรอยู่นะทุกคน ตาลุงก็ได้กลับมาเป็นคนดีแล้วจริงๆนะทุกคน ดู วันนี้ก็ตาลุงก็สดใสมากๆเลยนะครับผม มาเจอตาลุงสภาพแบบนี้ก็ดีนะครับผมทุกคน เดี๋ยวนะ ผู้มึงบ่
เอาจะผู้มึงบ่ จะคู่เยอะบ้าเลยบ่ เลยชื่ออะไรเนี่ยเยอะบ้า
อ๋อ เขาบอกว่าตอนนี้พี่นวลไม่รู้ไปไหนนะทุกคน ไม่รู้ไปหาเก็บของป่าหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ วันนี้เหมือนพี่นวลจะไม่อยู่บ้านด้วยครับผมทุกคน อย่างน้อยก็ยังเจอท่านพ่อของพี่นวลก็ยังดีนะทุกคน เห็นพี่นวลเนี่ยบอกว่าจะรักษาพ่อเขานะจนหาย ผมก็ได้ข่าวมาจากพี่พิมพ์บ้างนะทุกคน วันนี้ผมก็เลยได้มาหาตาลุงนะทุกคน นี่ก็เป็นทางเดินของตาลุงนะทุกคน ที่เอาไว้ขึ้นไปข้างบนนู้นนะ ไม่รู้เส้นทางนี้ไปไหนนะ ผมก็ไม่เคยไปเลยนะพี่ๆ ดูตาลุงเลี้ยงเป็ดกันทุกคน นี่ตาลุงก็ให้แม่ไก่เนี่ยฟักลูกเป็ดออกมาเป็นตัวเลยนะทุกคน ดูลูกเป็ดน่ารักมากๆเลยนะผมทุกคน นี่นะ ลูกเป็ดก็เริ่มจะโตแล้วนะครับผม นี่ตาลุงก็เอาข้าวมาป้อนนะทุกคน เฮียดอมีมาพึ่งนี่ มีมา มี นี่ ลูกเป็ดก็มีหลายตัวเลยนะครับผม แม่ไก่ไม่รู้ว่าไม่ใช่ลูกตัวเองหรือเปล่านะทุกคน เพราะมันเป็นลูกเป็ดนะทุกคน ลูกเป็ดก็กำลังโตเลยนะทุกคน น่ารักมากๆเลย ลูกเป็ดมีต้องหลายตัวนะ หนึ่งตัว สองตัว
กิมิ เอาชาวิกา
ตาลุงบอกจะเก็บนอนแล้วนะ ลูกเป็ดกินข้าวเสร็จแล้ว
กิมิ กิมิ
คือแบบไก่ ดูตาลุงพูดกับแม่ไก่ แม่ไก่เชื่อฟังมากๆเลยนะทุกคนดู นี่ ตาลุงก็ปิดนอนเลยนะทุกคน นี่ อ๋อ ตาลุงบอกลูกเป็ดกินข้าวเสร็จแล้วนะครับผมทุกคน ผลไม้แล้วก็พวกผักนี่โตไวมากๆ เลยนะทุกคน นี่นะ มีทั้งข้าวโพด เดี๋ยวผมจะพาชมสวนของตาลุงนะ มีทั้งข้าวโพดนะครับผมทุกคนดู ตอนนี้ลูกก็เริ่มจะโตแล้วทุกคนดู ลูกก็เริ่มจะโตนะทุกคน แล้วก็มีทั้งกล้วยป่าด้วยนะ ก็ทั้งฟักทอง ทั้งมะละกอ ทั้งกล้วย แล้วก็อีกผักนานาชนิดนะทุกคน แล้วก็มีทั้งกระเจี๊ยบด้วยนะทุกคน แล้วก็ลูกนี้คือลูกอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ผมหน่อยนะทุกคน นี่นะ ไม่รู้คือลูกอะไร อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน แต่มันเป็นผัก เห็นชาวบ้านเอาไปกินกันอยู่นะทุกคน มันเป็นผักลื่นๆ นะ ก็น่าจะอร่อย แล้วก็ทุกคนนี่นะ ทีเด็ดเลยนะทุกคน นี่นะ ตาลุงปลูกไว้นะ ตอนที่ตาลุงแบบยังทำไสยศาสตร์นะทุกคน ก็ตาลุงก็ยังปลูกพริกสีม่วงไว้นะทุกคน คอยเป่าพวกสิ่งไม่ดีออกนะครับผม นี่นะ เป็นพริกสีม่วง คือตาลุงปลูกเยอะมากพริกสีม่วงเนี่ย นี่นะ ปลูกพริกสีม่วงเยอะมาก เกิดตามธรรมชาตินะครับผมทุกคน นี่ อันนี้ก็คือลูกอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน มันเป็นลูกนะครับ ฟัก อ๋อ ทุกคน ลูกต้นฟักนะทุกคน อ๋อ ต้นฟักเป็นลูกแบบนี้นะ คือแบบตาลุงเนี่ยปลูกอะไรก็ขึ้นไปหมดเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือใบบอนนะทุกคน ใบบอนสามารถกินได้หรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจนะครับผม นี่ ก็มีพริกทั้งพริกเขียวเลยนะทุกคน นี่นะ พริกสีเขียวนะครับผมทุกคน มีหลายต้นเลยนะ ไป แต่ตาลุงนี่ไม่ค่อยปลูกผลไม้เลยนะ แต่ปลูกน่าจะขึ้นไวมากๆ เลย นี่ เดี๋ยวเราไปดูตาลุงกันว่าทำอะไรนะครับผม คือว่าวันนี้ก็บรรยากาศดีมากๆ เลยครับทุกคนดู นี่เลยนะครับผม <coughs> นอกูบาพือ
ฮะ
นอกูบา
อ๋อมา
โอ้ อ๋อ ใช่ดิ นี่นะ ตาลุงก็ไปให้อาหารเป็ดเสร็จแล้วนะทุกคน เนี่ย นี่นะทุกคน นี่ แม่ไก่ก็ฟักอยู่นะครับผม ดูทุกคน ก็แม่ไก่ก็ฟักลูกเป็ดอยู่นะทุกคน นี่ อ๋อ เอา พือ
นี่
นี่ ขนมกรอบขนมปังที่ผมซื้อมาให้ทุกคน ตาลุงก็ได้เลี้ยงปลา ลูกปลาด้วยนะ เต็มเลยนะ บ่อเนี่ย นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะทุกคน ไม่รู้ทุกคนจะเห็นปะ นี่ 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 ลูกปลาทุกคนเห็นกันไหม เล็กๆ เล็กๆ อะทุกคน นั่นๆๆ ว่ายๆ อยู่นะ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ กัน นี่ทุกคน ทุกคนเห็นไหม ลูกปลากันเต็มเลยนะ มีลูกปลาหลายชนิด เดี๋ยวผมพาไปดูที่ทำพิธีของตาลุงนะ แต่ตอนนี้ตาลุงก็กลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วนะครับผม นี่ ไป อันนี้ก็ตาลุงขุดหลุมเพื่อมาดื่มน้ำตรงนี้นะทุกคน ไป เดี๋ยวผมพาไปดูจุดสำคัญของตาลุง ที่ตอนที่มาทำพิธีหรือคาถาอาคมของเขานะครับผมทุกคน ก็ตาลุงก็จะมานั่งสมาธิแล้วก็มาตั้งจิตเนี่ย บริเวณนี้เลยนะครับผม นี่บริเวณนี้จริงๆ นะทุกคน นี่ เพราะตรงเนี้ยมันเป็นที่แบบ ไม่มีใครเห็นนะ เพราะมันเป็นที่ทึบอะทุกคนดู ตรงนั้นมันมีพวกกอพุกอไผ่เนี่ยปิดรอบไปเลยนะทุกคน ก็อาจจะมองไม่เห็น และทำพิธีเสียงดังได้นะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับตาลุงดีกว่า ไปถามว่าตาลุงกินข้าวยังนะทุกคน เบ้อะ
เบ้
นอนมีไปเลย
เอาดีกว่า
เอาดีกว่า
ก็มาหา
โอเคป่ะ นอนมีแต่หมอ
แต่นั่ง
ตาลุงก็กินอร่อยมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวไปอยู่ให้คืนนะบ้านเดี๋ยว
ฮะ
ผมถามว่ามีคนได้มาหาตาลุงอีกไหม ไปอยู่ให้คืนนะบ้านเดี๋ยว มีให้ดูนะเหรอ เขาบอกมีคนมาหาเยอะแยะนะ บางทีก็พี่แฟรงค์ หญิงเพชร หรือพี่พิมพ์เนี่ยก็มาเยี่ยมเขาบ่อยๆ นะทุกคน ก็ดีเหมือนกันนะทุกคน ผมว่า ตาลุงก็ตัวคนเดียวนะทุกคน ไม่มีภรรยาเลยนะทุกคน ตั้งแต่เขาเกิดมานี่เขาไม่เคยมีภรรยานะ เขาอยู่ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวนะครับผม เขาเคยมีภรรยาคนเดียวแต่เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม นะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นไม้ใหญ่นะ นี่นะทุกคน ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะครับผม ต้นไม้ต้นเนี้ย ผมชอบเห็นพวกกระลูกกระรอกเนี่ย มากินต้นนี้มากๆ เลยนะทุกคน ก็สะอาดสะอาดมากเลยนะทุกคน ที่ฝนก็เพิ่งตกเสร็จนะทุกคน ผมว่าอีกสักพักผมก็น่าจะขอเดินทาง ขอเตรียมตัวกลับเดินทางนะ กลัวว่าฝนจะมา ดูทุกคน ท้องฟ้าก็มืดๆ ครึ้มๆ นะทุกคน ตลอดเวลาเลยนะครับผม ตาลุงของเรานะครับผม ช่วงนี้ก็ตาลุงก็ไม่ได้ทำคาถาอาคมแล้วนะทุกคน แต่ก็มี ตอนนี้ก็เหมือนตาลุงเนี่ยกำลังปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะครับผม ဒီးနဖုမုၣ်လဲၤခုတၢ်ဒိး
လဲၤခုတၢ်ဒိး လဲၤခုလၢယတၢ်ဘၣ်ဘၣ်,
อ๋อ เขาไม่เจอพี่นวลเลยนะทุกคน ไม่รู้พี่นวลไปไหนนะครับผม ไม่รู้หนีท่านพ่อของพี่นวลไปแล้วนะทุกคน พี่นวลจะออกไปหาผักหรือเปล่านะทุกคน ผมอยากรู้จริงๆว่าทางนี้ไปไหนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินขึ้นไปสำรวจนะครับผม อุ้ย ทุกคน ทางก็อาจจะลำบากสักหน่อยหนึ่งนะครับผมทุกคน นี่ทุกคน ตรงนี้ก็เป็นที่ไหนก็ไม่รู้นะ เหมือนจะโผล่ไปอีกโลกหนึ่งเลยนะครับผม นี่ ตาลุงทำไว้นะ ก็ดีนะผมว่า ตาลุงอยู่แบบนี้ ไม่ใกล้กับบ้านคน ไม่ใกล้กับหมู่บ้าน อยู่ในป่าโดดเดี่ยว หลังเดียวก็ดีนะทุกคนดู ตาลุงอยู่ในป่าโดดเดี่ยวนะดูทุกคน บริเวณรอบๆหมู่บ้าน เอ้ย ข้างๆบ้านตาลุงเนี่ย เต็มไปด้วยต้นไม้เลยนะครับผมทุกคน นี่คือแบบบรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะ ผมชอบบรรยากาศที่นี่นะทุกคน ผมว่าน่าจะสงบได้ดีเลยนะทุกคน มานั่งสมาธิกับตาลุงนี่ผมว่า น่าจะเป็นความคิดที่ดีนะทุกคน เมื่อคืนก็ผมก็ได้ไปนั่งสมาธิกับหญิงเพชรนะ ก็ทำให้ร่างกายผมเนี่ยดีมากๆ แล้วก็ตื่นมาก็สดชื่นมากเลยนะทุกคน นานๆทีจะได้นั่งกับหญิงเพชรนะครับผม แล้วก็พี่พรหมนะครับผม ทางก็ต้องค่อยเดินนะทุกคน เพราะมันลื่น อึ๊บ อุ้ย อุ้ย เบรกเอาพึ่ง
မ့ၢ် ဘဲ
ก็จะกี่ล้อ
မ့ၢ်
เดี๋ยวทุกคนผมก็จะขอตัวเดินทางกลับละ ကယဲၢ်ခုနၤဆူခံအီၤ
မ့ၢ် တၢ်ဘျုးအီၤ
မ့ၢ် ယဲၢ်ကံလီၤ
မ့ၢ် တၢ်ဘျုး ไป
ไปทุกคน เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า อันนี้ผมก็ลาตาลุงเสร็จละ ကယဲၢ်ခု ကယဲၢ်ခုနၤလူခံအီၤ
မ့ၢ်
မ့ၢ် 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 ဖု ไปทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่า ไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองมานั่งสมาธิกับตาลุงนะครับผม คราวหน้าเดี๋ยวผมมาอีกรอบฮะ แน่ๆทุกคน จะซื้อของมาฝากอีกนะทุกคน มาตาลุงเนี่ยจะชอบกินนมกับขนมปังเนี่ยอร่อยมากๆนะทุกคน ไปทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีนะครับ